การเมืองไทยกำลังเผชิญกับการต่อสู้ทางกฎหมายที่ร้อนแรงที่สุดในรอบปี นี่คือประเด็นที่ทำให้ฝ่ายค้านและรัฐบาลต่างก็ไม่ยอมกันง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องการทำข้อตกลง MOA ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนที่ล่าสุดพรรคเพื่อไทยได้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่ามีการละเมิดกฎหมายหรือไม่แต่ที่น่าสนใจคือนายนิวัฒน์ ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกลับแสดงท่าทีไม่กังวลเลยแม้แต่น้อยเรียกได้ว่าเปิดเกมโต้กลับแบบไม่ไว้หน้าเลยทีเดียว แต่ที่นี่คือจุดที่น่าพิจารณาที่สุดเรื่องราวเริ่มจากข้อเสนอเมื่อหลายปีก่อนเมื่อพรรคเพื่อไทยเคยเสนอให้พรรคประชาชนโหวตเลือกนายชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพวกเขาและหากทำตามข้อตกลงนี้พรรคเพื่อไทยจะยุบสภาทันทีแต่สุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยกลับไม่ปฏิบัติตามสัญญาซึ่งนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าการเสนอข้อตกลงครั้งนั้นของพรรคเพื่อไทยกับครั้งนี้ไม่ต่างกันเลย เพียงแต่ว่าคราวนี้พวกเขาเป็นฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ เพราะเคยผิดสัญญาไว้ก่อนคำพูดนี้เองที่กลายเป็นจุดสีแดงให้เกิดการถกเถียงอย่างหนัก และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปข้อตกลง MOA ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมการเมืองได้ทันที ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่ฝ่ายค้านจะมองว่ารัฐบาลใช้กลยุทธ์เดิมซ้ำอีกครั้งแต่ถ้ามองให้ลึกขึ้นปัญหาแท้จริงอาจอยู่ที่ความไม่สม่ำเสมอของพรรคการเมืองเองที่มักเปลี่ยนแปลงหลักการเมื่อผลประโยชน์เปลี่ยนไป แล้วคุณคิดอย่างไรคุณเห็นว่าการเปรียบเทียบระหว่างข้อเสนอเมื่อหลายปีก่อนกับปัจจุบันเป็นการแก้ตัวหรือการเปิดเผยความจริงหรือคุณเชื่อว่ามีมิติอื่นที่ยังไม่ถูกพูดถึงในเรื่องนี้อย่าลังเลที่จะแสดงความเห็นและเป็นส่วนหนึ่งของการอภิปรายที่สำคัญนี้